สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางแต้มกันครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มล่างแอดเก้ อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนสูตรนะครับ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ 214590 ทุกท่าน 214590 ต่อมาครับ ใบนี้แต้ม 2 ตัวบน อาจารย์คำนวณได้ 214796 214796 ต่อมาครับ ใบนี้แต้ม 3 ตัวบน อาจารย์บอกว่าทำใหม่นะครับ สูตรนี้คำนวณได้ 978563 978563 ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางแต้ม 2 ตัวล่างแอดยุทธ อาจารย์คำนวณได้ 567890 567890 มาต่อกันที่แต้ม 2 ตัวบน อาจารย์คำนวณได้ 901234 901234 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้ม รสน. อาจารย์คำนวณได้ 05891 05891 ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดเฮงเฮง สูตรแต้มเด่นของอาจารย์ได้ 023789 023789 คำนวณแต้มดับของอาจารย์ได้ 1456 ต่อมาก็จะเป็นแต้ม สน. บน แต้มเด่นของอาจารย์ได้ 014679 นะครับ 014679 คำนวณแต้มดับได้ 2358 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้ม รสน. แต้มเด่นของอาจารย์ได้ 0234567 แต้มดับได้ 189 นะครับ แนวทางของแอดเฮงเฮง ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นแต้มล่าง V7 ของแอดรัฐคนราศีเมษ อาจารย์คำนวณได้ 0124678 0124678 ใบนี้เด่นแต้มสนบนของอาจารย์นะครับ คำนวณได้ 1 2 3 4 6 8 9 1 2 3 4 6 8 9 ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 7 8 9 0 1 2 4 6 7 8 9 0 1 2 4 ใบนี้แต้มล่างของอาจารย์วันชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4 5 6 7 9 0 1 2 4 5 6 7 9 0 1 2 ต่อมาครับใบนี้แต้มรวมรอนอ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 1 2 4 5 8 9 0 1 2 4 5 8 9 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้ม110อาจารย์คำนวณได้ 0 5 4 1 6 9 0 5 4 1 6 9 ต่อมาครับแต้มสนบนสูตร 2ของอาจารย์คนเพชร งวดมาอาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แต้ม2ตัวบน V2 ทุกท่านใบนี้ ต่อมาครับแต้มสนบนนะครับ2ตัวบน V3 สูตร 3 ทุกท่านสูตร 3อาจารย์คำนวณได้ 8 9 0 5 6 7 8 9 0 5 6 7 ถัดมาครับแต้มรสน แต้ม3ตัวบนสูตร 3อาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1 ถัดมาก็แต้ม3ตัวบนสูตร 4อาจารย์คำนวณได้ 7 8 9 0 1 3 5 7 8 9 0 1 3 5 ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มสนบนของรอรับตังนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 1 2 4 5 7 8 0 1 2 4 5 7 8 ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มรสน อาจารย์คำนวณได้ 276 93 276 93 ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดขุนพี่พร อาจารย์คำนวณได้ 1 3 4 5 7 8 9 1 3 4 5 7 8 9 ต่อมาก็แต้ม 2 ตัวบน 8 ตัว อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 6 7 9 นะครับ 0 1 2 3 4 6 แล้วก็ 79 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มรวม 3 ตัวบน อาจารย์คำนวณได้ 8 0 7 9 4 6 ทุกท่าน 8 0 7 9 4 6 ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มรวม 3 ตัวบนของแอดคม งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 8 9 0 4 5 6 8 9 0 ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มรสนบนของแอดวินใบเขียว อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 7 9 ทุกท่าน 3 4 5 6 7 9 ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์วิรัตนะครับ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 9 0 1 2 3 4 9 0 1 2 3 4 มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างละกันนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ 2 3 4 5 7 8 9 2 3 4 5 7 8 9 ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางเด่นแต้มล่างแอดมุกทุกท่าน แอดมุกคำนวณได้ 0 1 2 6 7 8 9 นะครับ 0 1 2 6 7 8 9 ต่อมาครับแต้มสนบนทุกท่านของแอดโจอี้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 8 4 2 7 6 0 8 4 2 7 6 ใบนี้แต้ม สน.บนสองสูตรนะครับ สูตรฝั่งทางซ้ายได้ 0 2 3 4 6 7 8 อีกสูตรได้ 0 2 3 7 8 1 4 แต้มตัวชนนะครับ ได้แต้ม 0 2 3 4 7 8 ทุกท่าน 0 2 3 4 7 8 ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์สุภโชค 21 อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9 ใบนี้แต้ม สน.บน อาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 6 8 9 นะครับ 2 3 4 5 6 8 9 ใบนี้แต้มรวมบนนะครับ รสน. อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 6 7 9 ทุกท่าน 1 2 3 4 6 7 9 ต่อมาครับแต้ม 2 ตัวล่างแอดแสงเดือน อาจารย์คำนวณได้ 2 4 7 9 นะครับ 2 4 7 9 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ